พี่กาวชอบพี่มินเหรอคะ เอออืม ใช่ พี่ชอบมิน ชอบมาตั้งนานแล้วด้วย แต่ว่าพี่ก็แค่ไปชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะ <laughs> อย่างพี่นี่ต้องง้อให้คนอื่นมาชอบด้วยเหรอ กี้เห็นมีแต่คนมารุมชอบพี่เยอะแยะไปหมด มันไม่เหมือนกันนะคะ พูดแล้วอาจจะดูหลงตัวเองไปหน่อย แต่ว่าถ้าพี่ไม่ได้หน้าตาแบบนี้ หรือมีชื่อเสียงแบบนี้ จะยังมีคนชอบพี่อยู่หรือเปล่า ทุกคนจะยังตามใจยังจะฟังที่พี่พูดอยู่ไหม เออ ตอบไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่กับมินมันไม่ใช่ไง ต่อให้พี่เป็นยังไงเขาก็ยังอยู่ข้างพี่ ต่อให้โลกทั้งใบหันหลังให้พี่ เขาก็จะยังอยู่ข้างๆ และเชื่อใจพี่ เพราะแบบนี้แหละพี่ถึงไปไหนไม่ได้สักที แต่พี่ก็ไม่ได้อยากจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆหรอกนะ พี่ก็อยากจะตัดใจได้เหมือนกัน แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้สักที ยากจังเลยนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนเก่งเรื่องความรักนักหรอก แต่เวลาพี่เกาพูดถึงพี่มิน ทั้งสีหน้ารอยยิ้มและแววตานั้น <laughs> มันคือแววตาของคนที่รักสุดหัวใจไม่ผิดแน่ๆ ไม่ค่อยชอบใจเลยฮะ โอ๊ยพอได้แล้วค่ะน้องกี้เลิกดันพี่ได้แล้ว ก็พี่นั่นแหละเอาแต่ลีลาไม่ยอมขึ้นไปดีๆสักที
หอ
กี้อุตส่าห์ไปบอกให้พี่มินมารอพี่ดาดฟ้าพวกพี่จะได้คุยกันดีๆเลยเนาะ พี่เกาอยากคุยกับพี่ที่ดาดฟ้า
เอ๊ะ ตอนนี้เลยเหรอ
พี่มีเวลาคุยกันแค่สิบห้านาทีก่อนอาจารย์เข้า อย่ามัวแต่กลัวจนทำพี่มินเขาเรียนสายล่ะ
เก้า มีอะไรจะคุยกับเรางั้นเหรอ
เอาล่ะก็กล้าหน่อย คือว่าเราขอโทษนะ ที่ชอบไม่เล่าอะไรให้มินฟังเลย แล้วก็ชอบโกหกมินในหลายๆเรื่องด้วย แต่เราอยากให้มินรู้นะ ว่าเราไม่ได้ไม่เชื่อใจมินนะ เราก็แค่อยากดูดีที่สุดในสายตามินเท่านั้นเอง ขอโทษนะไม่นึกว่าจะน้อยใจขนาดนี้ แล้วก็อย่าเอาตัวเองไปเทียบกับเจนเลย เราน่ะรักมินมากกว่ามันเยอะเลยนะ
กาวนี่ใจร้ายจังเลยนะ ถ้าเจนได้ยินมีหวังเสียใจแย่เลย
ก็เรื่องของมันสิ
กาวรู้ไหมว่าทำไมเราถึงไม่ชอบให้กาวสูบบุหรี่
เพราะมันดูไม่ดีเหรอ
เปล่าซะหน่อย เราก็แค่ เราก็แค่ชอบเสียงของกาวมากๆจนกลัวว่าเสียงของกาวจะเสียแค่นั้นแหละ เราชอบเวลากาวร้องเพลงจริงๆ เพราะงั้นเราขอโทษนะ ขอโทษที่เราไปเยอะใส่กาวจนทำให้กาวต้องรู้สึกอึดอัดแบบนี้นะ แล้วเราก็อยากจะบอกว่ากาวไม่จำเป็นต้องกลัวเรามองกาวไม่ดีหรอก เพราะในสายตาเรา กาวรู้ดีที่สุดตั้งแต่วันแรกที่ ที่เราเจอกันแล้ว
จะเดี๋ยว เป็นคู่ที่ดูน่ารักจริงๆฮะ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วดูเหมาะสมกันจริงๆ แย่จัง ทำไมถึงเป็นคนนิสัยแบบนี้กันนะ ทั้งๆที่เป็นคนอาสาไปช่วยเขาเองแท้ๆ ทำไมตอนนี้ถึงรู้สึกไม่น่าไปช่วยเลยแฮะ